สวัสดีครับ พบกับเพิร์ธคริปโตนะครับ วันนี้เพิร์ธก็จะมาสอนวิธีการใช้งานบิตคัพเบื้องต้นนะครับ ที่พี่ๆที่โหลดบิตคัพมาแล้วใช้บิตคัพต้องรู้แบบเบื้องต้นนะครับ ซึ่งพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีบิตคัพหรือว่ายังไม่ได้สมัคร และก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปสมัครบิตคัพได้นะครับ แล้วก็พี่ๆคนไหนที่ตามมาจาก TikTok ของเพิร์ธก็สามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ใน TikTok ของเพิร์ธเพื่อเข้าไปสมัครได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาบิตคัพนะครับ ซึ่งเราก็กดสมัครบัญชีนี้เราก็รออนุมัติ 3-7 วันนะครับ ทีนี้เวลาเราจะดูเหรียญนะครับ ให้เรากดที่ Market ครับ นี่ครับ ตอนแรกนะครับ นี่ครับที่นี้มันก็จะเป็นเหรียญทุกเหรียญที่มีอยู่ในบิตคัพนะครับ ซึ่งเวลาเราชอบเหรียญไหนหรือว่าเราอยากจะศึกษา เราสนใจเหรียญไหน เราก็สามารถกดติ๊กดาวอย่างนี้ได้นะครับ อย่างนี้ครับ จากนั้นให้เรากดที่ดาวครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นเหรียญที่เราติดดาวไว้ก็คือที่เราสนใจไว้ทั้งหมดนะครับ ที่บ้านเพิร์ก็สนใจเหรียญบิตคอยน์ Ethereum เหรียญครับคอยเหรียญ XRP เหรียญ LTC เหรียญ BCH เหรียญ USDT BNB XLM ADA IOST แล้วก็ DOG ครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ผู้สนใจนะครับ ซึ่งเราเวลาเราจะดูกราฟเนี่ย เช่นเพิร์จะกดที่ ADA ให้ดูนะครับ ให้เรากดที่กราฟ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นแถบราคานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น time frame ตรงนี้นะครับ ก็จะมี time frame 1 นาที 5 นาที 15 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ 1 วันนะครับ ส่วนตรงนี้แถบตรงนี้ก็จะเป็นแถบเวลานะครับ ซึ่ง time frame เนี่ยก็สามารถใช้ในการเทรดสั้นหรือว่าเทรดยาวอะไรอย่างนี้นะครับ แถบฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ ที่เราสามารถใช้ได้ในการดูกราฟ หรือว่าวิเคราะห์กราฟได้ทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเพิร์ทจะมาบอกเครื่องมือเบื้องต้นที่เพิร์ทใช้นะครับ ก็จะมี trend line นะครับ horizontal line horizontal ray แล้วก็ arrow นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Fibonacci นะครับ ซึ่งวิธีการใช้เครื่องมือ เพิร์ทก็จะออกมาทำคลิปบอกวิธีใช้เรื่อยๆนะครับ พี่ๆก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงครับ ตัวหนังสือครับ นี่ก็เราก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งแถบด้านบนนี้ก็จะมีคำว่า indicator ครับ ซึ่งก็เป็นที่ที่เราเอาไว้เรียกเครื่องมือต่างๆ หรือว่า indicator ต่างๆ เพื่อเอามาใช้ในการวิเคราะห์กราฟ ให้มีความแม่นยำขึ้นครับ วิธีเราจะหาเราก็พิมพ์นะครับ เช่นเพื่อจะหา RSI ครับ นี่ครับ Relative Strength Index ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้า Bitkub ให้มาเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ เราก็ต้องกดที่ฟันเฟืองตรงนี้ แล้วเราก็กดที่สไตล์ จากนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เช่นเพิร์ดเอาสีขาวครับ ปรับให้เส้นหนา แล้วก็ให้เส้นทึบนะครับ นี่ครับ ก็จะสามารถดูง่ายขึ้นครับ เราสามารถปรับได้ตามความพอใจของเรานะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ซึ่งเครื่องมือ Indicator เนี่ยก็มีหลายเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวเพิร์ทจะออกมาทำคลิปบอกวิธีใช้งานเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถติดตามได้ดูทาง TikTok เพิร์ทได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถเลื่อนดูได้ครับ เป็น time frame 1 day ครับ สามารถย่อให้กราฟเล็กลงขยายขึ้นเพื่อหรือว่าจะย่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูชัดๆนะคะ ว่าตอนนี้กราฟมันเดินทางเป็นทางแบบไหน เราก็สามารถตีกราฟได้ครับ นี่ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวลาเราจะซื้อหรือออมหรือว่าขายเหรียญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาที่เราตั้งใจจะซื้อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาว่าเราจะซื้อเหรียญที่ราคาเท่าไหร่ครับ สามารถตั้งรับได้ครับ แล้วก็เหรียญมันระบบจะคำนวณมาให้เลยนะคะ ว่าเราจะได้รับกี่เหรียญครับ นี่ครับ เวลาเราจะขายแล้วก็กดที่คำว่าขายครับ ตรงนี้ก็คือเราตั้งใจจะขายเหรียญกี่เหรียญครับ คือเรามีกี่เหรียญเราก็จะขายเหรียญเท่านั้นนะครับ ราคาขายก็คือเราจะขายที่ไหนที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหรียญที่จะได้รับระบบก็จะคำนวณมาครับ เงินที่จะได้รับนะครับ ระบบก็จะคำนวณมาให้เราครับ เวลาเราซื้อหรือขายเหรียญนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเป็นออเดอร์ครับ นี่ครับ ถ้าซื้อไปแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็คือ history ก็คือประวัตินะครับ ว่าเราได้ซื้อเหรียญหรือว่าขายเหรียญที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วน open order ก็คือเราตั้งขายไว้หรือตั้งซื้อไว้แล้วมันยังลงมาไม่ถึงหรือว่าขึ้นไปไม่ถึงนะครับ ซึ่ง Bitkub นี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เช่นถ้าพี่อยากจะใช้เป็นสีขาวนะครับ เป็นโหมดกลางวันนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งพอใช้เป็นโหมดกลางคืนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าพี่ๆถนัดใช้เป็นโหมดไหนนะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งาน Bitkub เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถฝากเงินถอนเงินได้ตรงนี้เลยนะครับ วิธีฝากหรือวิธีถอนเนี่ยเดี๋ยวเพิร์ทก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเพิร์ทจะทำให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ วิธีเราจะฝากนะครับ เอาเงินเข้ามาในบัญชี Bitkub นะครับ เราก็สามารถระบุจำนวนที่เราจะเอาเงินครับ เช่นเพิร์ทจะฝาก 200 นะครับ และเราก็ติ๊กถูกให้หมดครับ จากนั้นเราก็กดยืนยันการฝาก นี่ครับ เราก็จะได้ QR code มานะครับ ทีนี้เราก็กด save ครับ พอเราเซฟหรือว่าแคปหน้าจอไปแล้วนะครับ เราก็เอาไปใส่ในธนาคารครับ จากนั้นเราก็จะเงินก็จะเข้ามานะครับ นี่ครับ ส่วนวิธีถอนก็เดี๋ยวเพื่อจะเอามาทำคลิปนะครับ ถ้าเรามีปัญหาตรงไหนเราก็สามารถขอความช่วยเหลือได้จากหน่วยช่วยเหลือของบิตคัพนะครับ ตรงนี้ครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ สามารถใช้ดูเหรียญซื้อเหรียญหรือว่าขายเหรียญได้นะครับ สำหรับวันนี้เพิร์ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่ๆคนไหนที่อยากจะสมัครบิตคัพก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เพื่อไปสมัครได้นะครับ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เพิร์ทด้วยนะครับ พี่ๆคนไหนอยากให้เพิร์ททำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ก็ต้องเริ่มจากไร่เกษตรต้น